วัวลืมตีนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วเราประสบความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญเลยคือว่าตอบแทนบุญคุณทุกคนทุกสิ่งที่ให้เรามา คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่ลืมสิ่งนี้เลย เขาบอกว่าไม่ลืมข้าวที่เคยกิน ไม่ลืมถิ่นที่เคยอาศัย ไม่ลืมบุญคุณที่เคยได้ ถ้าคุณจำมั่นใจ แม้ว่าคุณจะไม่มีวันที่สูงขึ้น แต่คุณจะไม่มีวันที่ตกต่ำแน่นอน เป็นความสำเร็จ เป็นความภาคภูมิใจของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เขาจะระลึกถึงสิ่งที่มีบุญคุณ ที่ทำให้เขามีจนถึงทุกวันนี้ตลอด แล้วเขาก็จะตอบแทนและระลึกถึงบุญคุณนั้นอย่างสม่ำเสมอ ควรที่จะฝึกให้อยู่ในใจ และเราปฏิบัติอยู่ต่อเนื่องเสมอ สิ่งนั้นนะครับจะทำให้เรามั่นคงและยั่งยืนต่อไป ที่เขาบอกว่ากตัญญูกตเวทีอยู่กับใคร คนนั้นไม่มีวันล่มจม เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ